สวัสดีทุกคนทุกท่านกันด้วยแล้วกันนะครับผมอยู่กับผม DarKDevil นะครับผมอยู่กันในเกม Minecraft นะครับผมใน อี พี ที่หนึ่งนะครับของ mod Rimuru Tempest นะครับก็เออก็คือเกิดเกิดมาตั้งทีเป็นสลามไปแล้วนะครับสลามหรือสไลด์แหละนะครับ <laughs> ก็นะครับผมมา อี พี แรกเลยนะไม่พูดมากทำเพลงไม่ต้องเพลงทำมากนะครับผม เนี่ยเราได้กล่องมาด้วยนะครับผม ผมก็เล่นไม่ค่อยคล่องนะทุกคนนะก็ ช่วยสอนผมไปด้วยแล้วกันนะครับถ้าไม่มีใครสอนก็ เล่นเองก็ได้วะ ทุกกล่อง ทุกกล่องไปด้วย เออผมว่า Apple น่าจะ อาหารเยอะกว่านะครับผมก็มีพื้นฐานนิดนึงนะ ผมก็ไม่มีพื้นฐานอะไรมากมายหรอกนะครับ แน่นอนครับขั้นแรกคือตัดไม้ครับ อ๋อหมอดนี้นะครับ มันต้อง reset ตัวละครปะ เออเราก็ต้องไปเกิดที่โลกใหม่แล้วของมันจะหายปะวะ เนี่ย เออ อ๋อไม่ได้เกิดโลกใหม่ครับคือมันมาเกิดใหม่นะครับ มันมีเผ่าให้เลือกครับอันนี้ก็คือเอ่อมนุษย์นะสลามแล้วก็ กอบบินใช่ปะ อันนี้ก็ ไม่รู้เลย อันนี้จ้าจะออกนะครับไอ้พวกหมู อันนี้เผ่าหมาเผ่าแวมไพร์ครับแล้วก็สุ่ม ผมว่าสลามดีกว่านะเพราะว่ามันสามารถโดดเกินอะไรได้นะครับก็คือสามารถโดดเกิน พวกสัตว์ได้ครับแล้วก็เอ้ย ติดอะไรวะเนี่ย นี่ครับมันกระโดดมันกระโดดสูงสองบล็อกนั่นเองเนี่ยกระโดดสูงสองบล็อกนะใช่สองบล็อกปะวะ ดูดิ แล้วผมทำให้ดูแล้วกัน อ่านะกระโดดสูงสองบล็อกนะครับผม แล้วเลือดมันจะน้อยด้วยนะครับแต่มันมี skill ด้วยนะ เฮ้ย มันมีขึ้นด้วยวะ ถือว่าดี อี พี แรกไม่มีอะไรมากครับตัดไม้ครับ คือการสร้างของนั่นเอง อ๋อมันจะได้อะไรมาเนี่ย ไม่รู้อ่ะผมอ่านภาษาอังกฤษไม่ออก ใครรู้ช่วยสอนผมด้วย เดี๋ยวนะ กดตัว B สามารถดู skill ได้นะครับ ตัว B นะ ตัว B ค้างมัน mark ที่นะอันนี้สามารถดู skill ได้นะครับไม่มี skill เนี่ยเราได้ skill มาคือ skill ดูดกลืนน่าจะเป็นดูดกลืนนะครับ คลิกช่องนี้แล้วก็กดไว้เลยนะครับ น่าจะเป็นตัว ตัว Z X C นี่แหละครับสองตัวนี้ ถูกใช้สูงไม่ตายใช่ปะ อ่าอันนี้ถือว่าดีเลยนะครับเพราะมันเป็นสลามนะ อุ้ยเดี๋ยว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 อะไรนั่นนะ เฮ้ย เฮ้ย มันคือตัวอะไรวะ เฮ้ย มันขึ้นมาได้เอ้ยมันพ่นพิษด้วย ฆ่ามันได้ปะวะ โอ้โหลูกแฟนตาซีแบบนี้กลัวด้วย เออเป็นสลามน่าจะดีเพราะว่ามันไม่หิวอาหารใช่ปะผมไม่รู้ดิในเกมมันจะหิวปะวะ เพราะในเมมัน มันอิ่มอิ่มอิ่มทิพย์เลยนะเขาไม่ไม่ได้อิ่มทิพย์ดิ คืออิ่มเลยอะ งั้นเราตัดต้นไม้ก่อนเลยแล้วกันนะครับ แล้วไปหาทำเลอยู่ดีๆนะครับผม ผมว่าประมาณนี้น่าจะ ได้ตั้งต้นตั้งตัวอยู่นะครับ ทำไมผมรู้สึกว่ามันไม่ได้วิ่งกันเลยวะเพราะมันเป็นสลามเหรอ เนี่ยมันไม่ได้วิ่งอะไรเลยอะ วัวเราก็ไม่ต้อง ฆ่าก็ได้นะจริงๆอะไม่ต้องฆ่าก็ได้ ที่ไหนมันจะปลอดภัยวะทุกคน เดี๋ยวผมขอตัดต้นไม้ไปอีกสักหน่อยแล้วกันนะครับเดี๋ยวเราไปเจอกันที่เอ่อ ที่ เหมาะสมนะครับ เหมาะสมเอ่อสร้างบ้านอะไรประมาณนี้สร้างที่อยู่ที่พักชั่วคราวอะไรก็ได้หรืออาจจะเป็นถาวรก็ได้นะครับไปกันเลยครับ เอ้า ทำไม่ได้วะ เดี๋ยว มันดูดเนื้อป่ะ เดี๋ยวแล้วมันดูดไปไว้ไหนวะ เฮ้ยจะมืดวะ มันแล้วมันไม่ได้ คือผมต้องเอานี้ออกก่อนนะทุกคน ต้องซีออกก่อนปะ โอ้โหต้องสกิลออกก่อน ดีนะเหลือแกะพอที่จะทำที่นอนได้นะ แล้วมันหิวด้วย เอาแล้วทำไมหิวขึ้นวะ เราทำที่นอนก่อนนะทุกคน ยังไม่ถึงที่เลย ที่นอนทำไมวะ ไม้แล้วก็นี่เหรอ ทำที่นอนสีขาวสิ นอนตรงนี้ก่อนเลยนะครับผม แบบปากหลักอยู่ แถวๆนี้ก่อนนะ ถ้ามันหิวด้วยดิสลามอ่ะถ้ามันไม่หิวคือดีมากอ่ะ โอ้ผมกินแอปเปิลรอก่อนเลยนะ งั้นเดี๋ยวเราไปหาเอ้ยอันนี้มันอะไรเนี่ย น่าจะเป็นของตัวเกมนะไม่ใช่ของมอดนะครับอันนี้น่าจะของตัวเกม อันนี้เศษทอง อันนี้ใช้พลังปะ โหได้หนึ่งสองแล้ว อันนี้อะไรวะ ไม่รู้ดิ เดี๋ยวเราไปเจอกันที่เอ่อ ทำ ทำ นั่นแหละนะครับ เดี๋ยวไอ้ตัวนี้มันคือตัวอะไรวะ ผมสามารถดูดกูนดูดดูดกลืนมันได้ปะ ดูดกลืนอะ เนี่ย มันเลือดเท่าไหร่วะเนี่ย เอ้ย เดี๋ยวนะ เฮ้ย เอามาตีเราได้เหรอวะ เดี๋ยวเดี๋ยวมาติดพิษวะเนี่ย แล้วโอ้โห แล้วตียากด้วย กูจะตีไงวะเนี่ย มันต้องตีตรงไหนวะ เอาดิ เอา มันดูดไปตรงไหนวะ มันต้องกดตรงตัวอะไรวะทุกคน อ่ะ งั้นเราจะมาฟาร์มหินที่นี่แล้วกันนะครับ ตรงนี้มันออกไงวะ หรือมันต้อง งั้นเราจะมาฟาร์มที่นี่ก่อนแล้วกันก็คือปักหลักที่นี่นั่นแหละนะครับผม ไม่ไปที่น่าอยู่อะไรหรอกแต่ปักหลักไว้ก่อนนะครับ ก็คือ ปักหลักไปที่นี่นะครับผม อ่ะ เดี๋ยวนะ ที่เพจมาก่อนนะครับ เออ แล้วก็มีเพจนี่หว่า เราบ้ามาวันนี้ เอาขอขุดหินไปก่อนแล้วกันนะครับ เอาสักเหมือนนี้ก่อนนะ แป๊บนึง ไม่วันนี้ประมาณ พอพอประมาณอะ เจอกันครับ ไป เอาตอนนี้ก็เสร็จแล้วนะครับผม ก็ได้มา พอมาได้ถ่านมาด้วยนะครับ ก็คือไปทุบถ่านมาเมื่อกี้ด้วยนะครับผม แต่ผมงงกับ skill skill ของ เนี่ย น่ะ skill ตัวดูดกลืนเนี่ย หรือมันต้องใส่ต้องใส่ช่องกลางคือ mana skill หรือเปล่า ผมลองหน่อยดิ เนี่ยมันก็กดใช้ไม่ได้เลย นะ มันบอกไม่ใช่ mana skill มันคือไม่ใช่ skill mana นั่นเองนะว่า แล้วมันใส่ช่องไหนวะ ช่องแรก มันก็กินไม่ อันนี้คือมันกินปะ อ๋ออ๋อผมแล้ว การกินอ่ะ คือการฆ่าไป ทุกคนดูหลอดเลือดดีๆนะ ใช่ป่ะอ๋อรู้เขาจะผิดป่ะ มันคือการดูดกินป่ะ เนี่ย <laughs> ไอผมก็เพิ่งรู้ โอ้โหก็ โง่มาตั้งนานนะครับ แล้วมันข้อเสียคือมัน ก็วิ่งเร็วอยู่อะ ปกติแต่มันก็ดูสูงหน่อย มันก็อาจจะลาตาหน่อยครับ ดังนั้นเราจะฝึกฐานที่นี่ก็ก็คือเดี๋ยวเราจะทำ เตาเผานะครับผม ตรงนี้นะครับ เราไม่ได้เผาอะไรหรอกนะครับ ก็คือ อ๋อและอีกอย่างก็คือมันจะมี ก็คือเป็นกระเป๋า คือไม่ต้องตกใจว่าเสียงนะคือเสียงเปิดกระเป๋านั่นเองครับ มันสามารถเก็บได้เห็นไหม นะครับ ดังนั้นเราไม่เก็บนะ <laughs> จะเก็บในกล่องนี้ก่อนแล้วกันนะครับ กล่องที่ขวดแล้ววะ ต้องขวดแล้ววะ งั้นเราหาคนเหมืองดีกว่านะครับ เพราะว่าจะไปหา ที่นี่มีมีเหมืองวะที่เนี่ย เอาเข้ามาดิ ผมเบื่อการวิ่งช้าแบบเนี้ย มันอาจจะเป็นปกตินะแต่ผมไม่ชอบนะ อ๋อเราเจอเหมืองละ อ่ะ อืมท่านี้คุณก็เอาอะ มาทานหน่อยแล้วกัน อุ้ย อ๋อมันมีทางไปด้วยทุกคน แต่ผมว่าน่าจะไปซอด เอ่อ ไปโผล่ทางนู้นนะครับ นี่ไง อุ้ย เดี๋ยวๆ งูลงน้ำมันไวปะวะ ไม่บอกลงน้ำไม่ได้ โอ้โห ลงได้ไม่ได้ไง คุ้มค่าได้ไหมเนี่ย จะไม่ไหวนะ เพราะเลือด เลือดน้อยแล้ว โอ้โห วิ่ง ผมกดวิ่งสองทีแล้วนะ ก็บ้านไงวะเนี่ย ผมฆ่าพวกวัว เอ่อ เอาฮาร์ดก่อนเลย เฮ้ย หมา ทุกคน หมาผมว่า ผมเห็นมันขึ้นได้นะ มีกระดูกวะเนี่ย กู ต้องหา skeleton เด หมาน่าจะช่วยเราเยอะเพราะมันเป็น เอ่อ ตัวพาเราวิ่งได้นะ ก็คือผมต้องไปฆ่า skeleton อีก เดี๋ยวผมไปฆ่า skeleton อะไรมา น่ะ พ่อแม่งูมันดูน่ากลัวจังวะ เราเป็นสลามเลยนะเว้ย ที่ไม่รู้เทมเพลตเลยนะ ถ้าเรารู้ว่าชีวิตตอนนี้ลำบากเกิน แต่ได้หมาผมว่าน่าจะชิลขึ้นนะ อุ๊ย ไอ้สัส โอ้โห เห็นทางนี้ไม่ให้เราสเก็ตตัน ฮะ ปวดกระบาล โอ้โห รู้สึกลายตาจังวะ หัว ลิตันเหรอ เอ่อทางนู้นจะมีน้ำที่กูถ้าผมจำไม่ผิดนะหิวเว้ย หิว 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 แล้วมันหายอะ โอ้พระเจ้า พระเจ้าจอร์จ มันจอดมาก การใช้ชีวิตมันลำบากเกินนะครับ เพราะว่า part นี้เอาไว้แค่นี้ก่อนปะ เพราะว่าผมต้องไปเรียนรู้อะไรเยอะนะครับ เพราะว่า ผมยังไม่รู้เรื่อง skill อะไรมันใช้อะไรบ้าง ผมไปเรียนรู้ก่อนครับ แล้วนะครับผม อี พี นี้นะครับ ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ อ่ะ ก็ขอดู อี พี สองกันนะครับ อาจจะ อันนี้อาจจะงงหน่อย เพราะผมผมไม่รู้อะไรเลยนะครับ ก็คือไม่เรียนรู้อะไรเลยอ่ะ ก็คือไม่รู้ skill อ่ะ <laughs> ประมาณนั้นนะครับ ข้อติดตาม อี พี สองนะครับผม อ่า อี พี นี้ครับ ก็ได้แค่เนี้ย เออ เนี่ย ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์นะครับ กดติดตามด้วยนะครับ ไม่ต้องกดแชร์นะครับ กดติดตาม กดไลค์นะครับ อาจจะกดแชร์ก็ขอบคุณนะครับผม อ่ะ ไม่ต้องกดกระดิ่งได้ ขอกดติดตามคอยดูติดตามผมเรื่อยๆก็ได้นะครับ ถ้าคุณชอบก็ค่อยกดกระดิ่งก็ได้นะครับ ขอบคุณครับผม แล้วไปเจอกันในคลิปใหม่ครับ สวัสดีครับ